สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาท้องไร่ท้องนานะ มาทุ่งนาก็มาเจอสิ่งนี้นะฮะตอนเช้าๆนะ นี่ครับนี่ครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับ นี่ครับขาวๆนี่ฮะ นี่นะฮะขาวๆนะฮะคล้ายๆฟองน้ำน้ำลายนะฮะ คล้ายๆเป็นฟองน้ำลายนะฮะ พวกนี้เขาบอกว่าน้ำลายผีกระสือเนี่ย ก็ อย่างว่านะฮะปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะฮะ โปรดใช้พิจารณญาณในการชมนะฮะ พิจารณญาณในการชมนะ อะไรครับท้องนาตอนเช้านะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงนะฮะหกโมงเช้า พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะฮะ ก็สว่างครับนี่ครับ นี่ครับมันคืออะไรนะ โดยเฉพาะช่วงเช้านะ ตามทางนะมี น้ำลายผีกระสือเนี่ย คนแถวนี้เขาบอกว่าน้ำลายผีกระสือคนเฒ่าคนแก่นะ อาจจะหลอกเด็กก็ได้นะ ก็เคยเห็นตั้งแต่เด็กๆมาแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรกันแน่นะ ถ้าเป็นผีกระสือนี่ก็ดีนะฮะจะได้ดังไปเลยนะ แต่ก็อยากให้เห็นดีกว่านะ นี่นะฮะมันเป็นอะไรปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยนะครับมันต้องเป็นอะไรสักอย่างนะ มีใครพอรู้พอ ให้คำตอบได้บ้างนะ ตอนเช้าๆมานะ มีเยอะเหมือนกันนะครับ มันเกิดจากอะไรนะ นี่ในทุ่งนาก็มี ในท้องนาก็มี ตอนสายๆมันก็หายไปนะ นี่ฮะต้นข้าวกำลังออกรวงนะ ไปถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะ ค่อนข้างสวยปีนี้ครับ ถึงน้ำจะมาช้าไปหน่อยก็ ก็ยังสวยอยู่นะ ทำช้าครับทำนาช้าปีนี้ แต่ก็ถือว่าสวยนะน้ำมาทีหลัง ที่อื่นเขาท่วมกันหมดแถวนี้แล้งนะฮะคงจะมีน้ำนะ นี่ครับ เจออีกแล้ว เป็นก้อนๆนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะ ก็เอามาให้ดูให้ชมกันนะครับบางคนก็ไม่เคยเห็นนะ คนท้องไร่ท้องนาเนี่ยเขาก็จะเห็นประจำนะ มันเกิดจากอะไรนะ เหมือนน้ำลายนะ ใครมาถุยมาท้วนไว้แถวนี้ นี่นะเป็นฟองๆ เอามาให้ดูให้ชมนะครับจะคิดมากครับก็ พูดต่อๆกันไปงั้นนะ บอกเล่ากันฟัง มีอะไรทำนะฮะคนว่างงานวันนี้ เอามาถ่ายคอนเทนต์เล่นนะ ดูนะครับนี่ครับ มันเกิดจากอะไรนะสงสัยมานานเหมือนกันโอ้ตรงนี้เยอะเลยนะตรงนี้เยอะเลยนี่เห็นไหม น้ำลายผีกระสือเนี่ย <laughs> ว่ากันตามเขาแก่เขาว่ากัน หลอกเด็กนะนิทานหลอกเด็ก แต่เราก็เชื่อนะ รู้ว่าเขาหลอกเราก็เชื่อนะ เห็นไหมครับโอ้นี่อีกนะนี่ โอเคครับคลิปนี้จบไปแค่ที่ตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ ก็สนุกสนุกไปครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับ ดูนะครับกดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กำลังสร้างรายได้จาก คลิปไอ้ YouTube นะครับ ไม่ผ่านสักทีนะฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับ